ครับ ครับครับ อยากไปไหนก็ไปก็ถนนของเขานะครับ <laughs> เหลียวซ้ายก็เปิดไฟเหลียวซ้ายแต่มันเหลียวขวานะครับอันนี้ก็ตามใจเขานะครับ เราก็ต้องตามใจเขานะครับ
ถนนของเขาคือมอไซค์ใช่ไหม
ครับผมคือมอเตอร์ไซค์ก็ <laughs> เขาจะไปไหนก็ไปนี่แหละเหลียวก็เหลียวนี่แหละ
ไปได้หมดเลย
ไปได้หมดเลยครับ
แล้วเขาขีดเส้นกลางไว้ทำไม
<laughs> ขีดให้คนอื่นมองเฉยๆนี่นะครับ
เออขีดทำไม
<laughs> ที่นี่ขับรถยากครับ นี่ดูนะครับดูครับคนเยอะเลยครับเต็มเลยครับ
เออ แล้วก็สอบใบขับขี่กันไหมเนี่ย
สอบครับสอบยากมากเลยครับ
ถึงจะได้มาขี่แบบนี้
ครับผม
เฉวียดเฉวียงอะไรเงี้ยนะ
ครับ แบบ ที่เวียดนามสอบยากกว่าไทยครับ ไทยเราในตรงเลยนะเนาะเวียดนามมันเป็นแบบตัวแปดนี่ครับนี่แหละ
อ๋อถึงว่ามันซิ่งไปซิ่งมาได้นะ
มันยากมาก ครับเชียงไปเชียงมาครับ ก็เห็นแบบนี้ครับแต่ว่ามัน
อ๋อ
ขับรถเก่งมากเลยครับคนเวียดนามนี่แหละ
โอ้เก่งจริง
ไม่ชนกันครับ
ไม่ชน
ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
เพราะว่าเขาชินแบบนี้แล้ว
ครับผม เก่งมากเลย
อ๋อ
โอ้ ผม เด็กๆเลยรถอ่ะ ผมลืมเมื่อกี้วางอยู่
เป็นไร
ข้างหน้าตรง
เป็น
อยู่ข้างหน้านู่น
มันจะหลุดไหม
ไม่ครับไม่หลุดหรอก
เป็นสัญลักษณ์
เมื่อกี้ผมลืมเลย ทำแบบนี้จะให้นะครับ
เออ
มีไก่เวียดนามนะครับ ไก่เวียดนามครับที่เขาถ่ายวิดีโอ
ไกเวียดนามเนี่ย
ฮะ
ไกเวียดนามปนสารยกมือให้จีนี่
อ้าวจริงเหรอ
คนให้ยกมือให้จีนี่
ยกมือให้ใคร
ตอนนี้ไกนี่ไง
ครับนี่ครับ ถ่ายวิดีโออยู่ครับนี่นะครับไก่เวียดนามครับ
อ๋ออ๋อ เอ้ย ไกด์สุดหล่อ
ที่นี่ก็คือ ที่นี่ก็คือชินเจ้าครับชินเจ้าสวัสดีนะครับให้ชินเจ้านะครับครับผม
อ๋อสวัสดีซินเจ้า ซินเจ้าเป็นไกด์
ครับชินเจ้าภาษาเวียดนามครับ
อธิบายละเอียดยิบ
ครับ
รู้ทุกซอกทุกมุมของเวียดนาม
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปล่องเรืออะไรนะ
เป็นคน ลงเรือที่เมืองเหวนะครับเรือมังกรนะครับเรือมังกร
เรือมังกร
พังเพลงนะครับเป็นกษัตริย์นะครับ
อ๋อ
ครับเดี๋ยวเราจะเป็นกษัตริย์นะครับ
นั่งนานไหม
นับ45 นาทีนะครับเดี๋ยวจะมีลอยกระทงอยู่ข้างบน
แล้ว แล้วเรากินข้าวที่ไหน
ข้างบนเรือกินข้าวที่นี่เลยครับ
นั่ง
จากที่ท่าเรือไปประมาณ10 นาทีนะครับแค่นี้
อืม
ไกลๆนะครับประมาณ5ยังไม่ถึง3 กิโลครับ
อ๋อ
ครับผม
ชื่ออะไรนะน้องไกด์ชื่ออะไรนะ
อ่ะผมชื่อถังนะครับชื่อชัยชนะครับ <laughs> ถังขยะไม่
ไม่ใช่ถังขยะ ใช่ ชัยชนะ
ใช่ถังขยะ
นาน อิดกันก็เจ้า ออนอิดออนกันก็เจ้า
อีเจ้า
เดี๋ยวเขาจะต้องไปเอ็มนะเจ้า
อีเจ้าเนี่ยคืออะไรครับ อีเจ้า
ค่ะ
ไม่เหนื่อย
ทางเหนือ
อ่าภาคเหนือ
ก็เหมือน
ทางเหนือทางเหนือ
คำอะไร
สบายใช่ไหมครับ
สินเจ้า
แต่มันเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเจ้านี่คือค่ะค่ะ
อ่าสบายสบายนะ อ่า
ของคนไทยเนี่ยค่ะ
คือคนภาคเหนือใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ ผม
คนภาคเหนือก็เรียกว่าเจ้า
อ๋อ เจ้า อ๋อ
ค่ะหรือครับ เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ถ้าผู้ชายก็เจ้าไง
ครับ สวัสดีเจ้า
เจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
หัวหมอนะนี่ ภาษากลางก็สวัสดีค่ะ
ครับผม
ถ้าคำเหนือก็สวัสดีเจ้า
ครับ สวัสดีเจ้า
น้องขัง น้องขังต้องสวัสดีเจ้า
ครับ สวัสดี
เช้ามาต้องสวัสดีเจ้า
อันนี้คนเป็นคนเหนือ
Xin chào เจ้า
เจ้า เจ้า
เจ้า เจ้า เจ้า เจ้า
ครับผม ครับ ครับ Xin chào เจ้าเนาะ ครับผม
ม่วน ป้าณีได้มาแอ่วแล้วม่วน
ครับ แม่หนามนี่แม่หนามอะไรครับ
น้ำหอม
ครับผม
น้ำหอม
ครับผม ถูกต้องครับ
โอ้โห ดูรถ ดูคนปิ๊กบ้านกันดู
ครับ นี่นะครับ คนเยอะเต็มเลยครับ เต็มถนนเลยครับ ครับผม แสดงว่าคนขับนี่เก่งมากครับ รถใหญ่ของเรานะครับ เก่งมากเลยครับ
โอ้โห
อันนี้แหละครับ
โอ้โห
อยากไปไหนก็ไปนี่แหละ
แม่ถ่ายไปด้วยแม่
แม่ถ่ายไปแล้ว
คนหนาแน่นกันเนาะ ของจริงกันแท้ๆ
แต่ที่เวียดนามรถไม่ติดนะครับ ที่ติดรถนี่ที่ภาคเหนือครับ ภาคใต้นะครับ อยู่ที่โฮจิมินห์กับฮานอยนะครับ ติด โอ้ย รถติด แต่จังหวัดอื่นๆ
แม่น้ำหอม
ไม่ติดครับ
ยามค่ำคืน
เห็นเขาขับรถไม่เป็นทางครับ แต่ว่าเป็นทางอยู่ครับ ไม่ชนกันครับ นี่แหละครับผม ครับผม
เราก็กลัวแบบ
ก็เหมือนเราเดินผ่านถนนนะครับ ผ่านให้เขาก็มองเรานี่แหละ ถ้าเราหยุดเขาจะโดนแน่นอนครับ จะไม่หยุดก็เขาก็มองเรานี่แหละ เขาจะไปตามเรานี่แหละครับ ไม่โดนครับ ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
แล้วเขาจำกัดความเร็วใช่ไหม
ครับ จำกัดความเร็ว
ถ้าไป